สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่สี่ มิถุกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะมื้อนี้แม่หมูกับสภาท่านผู้ชมเนาะค่ะมาติดตามรับชมแนวทางต่องวดปู่ธุดงค์เนาะค่ะงวดวันที่สิบหกกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะแนวทางของปู่กับเขาเนาะค่ะปู่ให้ ศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะค่ะท่านผู้ชมงวดนี้เราก็มาติดตามกันอีกเนาะค่ะว่า ปู่จะได้แนวทางให้ตัวใดเนาะค่ะ มารับชมรับฟังไปน้ำกันค่ะ
สการครับปู
ค่ะกรารนมัสการเจ้าค่ะปู่
เอาครับผม ทำบุญน้ำปูสาธุปู
อืมอืม
ครับผม
อืม
ปู ขยับมาผิดนะมาปูเนาะ
อืม
ครับผม โอ้มันนี่ครับพี่น้อง นะครับท่านผู้ชมนี่ ปูเน้นให้ตัวเดียว ห้าศูนย์พี่น้องห้าศูนย์ศูนย์หาเด้อปูว่า บอกบ้าวเถาสั่งเนื้อมากินละลาบทาโรดปูว่า <laughs> โค้งสุดท้ายก็ย้ำมาปูตัวนี้หาศูนย์เนี่ย
อย่างนี้อย่างนี้เลยจำบ่ได้
ครับ อืม
นะมันใช่ว่า เอาไปไกลบ่อืม
ครับ ตัวไหนปู มีบ่ โอ้ครับพี่น้องเดี๋ยวเบาเถาวง วงตัวนี้ให้มาพี่น้องเนาะ ตัวนี้ปูเน้นตัวนี้เลยท่านผู้ชม นะครับปูว่ามาตัวนี้ละสั่งลาบกินเลย
อืม
ครับ เอางวดนี้ได้แล้วบ่ปู
แล้ว
ได้แล้ว ปูว่าได้แล้วงวดนี้
ฝันว่าเก้าเก้าศูนย์สามเขาบอก
อันไหนก็ปู
บอกเก้าศูนย์สาม
เขาบอกเก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สามครับเขาเอาเงินมา
ครับ
ให้
ครับ
ร้อยห้าบาท
เก้าศูนย์สามกับข้าเจ้าบอกมาบอกเก้าศูนย์สาม กับข้าเจ้าเงินมาให้ร้อยห้าบาท โอ้ เดี๋ยวเบิ้งในขันน้ำมนต์นำท่านผู้ชม โอ้ย เสียงฝนในเด้อพี่น้องเด้อ
เรา
โอ้
กลุ่มเสียงใครใจแล้วช่างว่า เก้าไอเก้าศูนย์สองเสียงก็พอ
ครับปูนมาเก้าศูนย์สอง เขาบอกเก้าศูนย์สาม โอ้นี่นี่เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์ห้าที่ปู เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์ห้าเก้าศูนย์เจ็ดที่ปูนี่นี่ เห็นชัดเลยไหมปู
ครับนะไม่แน่นะ
ครับ เสียงฝนด้วยพี่น้องเด้อเสียงปูอาจจะได้ยินแต่ เอฟ ซี ก็ว่าอยากได้ยินเสียงปูน้ำ
ถือได้รอด
ขันน้ำมนต์เฮ็ดมื้อใดค่ะปู่เนี่ย
แล้วก็ปู
ฮะ
ขันน้ำมนต์เฮ็ดมื้อใดคะเนี่ย
มันขึ้นนะ
ขึ้นมาปู
โอ้เฮ็ดเมื่อคืนนี้
อันใดก็ปู
ขึ้นนะเราตีถือได้รอดจังว่าไง
ครับ
จับจับไปถือ
จับใส่ถึงมาปู ปูตีเป็นตัวใดได้นี่ปู ตีเป็นตัวใด
นี่ว่านี่ว่า
ครับ
สองมีศูนย์มีเจ็ด
ครับ
สองศูนย์เจ็ดก็หกหาท่านละ
เก้าหรือห้าปู
มาเข้า
เก้าหรือหก
เราจะสิว่า
เก้าดินี่ปูนี่
เบิ่งเป็นเก้าก็เป็นเก้าเบิ่งเป็นหกก็เป็นหก
ค่ะ
เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์สองเก้าศูนย์เจ็ดแล้วนี่ผมว่านี่ป้าดเลขงาม
อะไรก็หลายตัวกันนะ
<laughs> ย่อหลายตัวปะนั่น
อะไรหลายตัวกันนั่นเห็นว่าเจ็ดศูนย์สองกับเก้าหาพ่อว่าสั่น
เจ็ดศูนย์สองกับเก้าห้า
อืมเก้าหาหกหาว่าสั่นพอแล้ว
อืม
ครับผมอ
อะไรหลายืตัวหลายพวก
ม เอาเจ็ดศูนย์สองกับเก้าห้า
อืม
กับหกห้าโอ้ห้าศูนย์คืองามแต่ปูกับหกห้าปูว่า
หกหาศูนย์นำก็ได้
ห้าศูนย์นำบ่ปู
มันบอกมันออกศูนย์หาไปแล้วศูนย์ออกหาศูนย์
ครับมันสิมาออกห้าศูนย์
มันใจบัตรบวงเด่น
พี่น้อง
แต่งานศพนะที่เขาเอาพาให้ที่เนียมนะว่ามัน
ครับ ครับ
ติดไปอยู่ไอ้นะที่พานะราคาพานะพาสบง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
ไม่เอามาติดเด่นไม่เสร็จว่าออกตัวนี้ละ
ออกตัวนี้บปูหนึ่งห้าศูนย์
แล้วมาติดเด่น
ครับ
แต่บันอยู่อยู่ขันไอ้งานงานเขาคือกันกะ
เอา
ค่ะ
สิบหก
อืม
สิบหกติปู
มีสันเศร้า
อื ม ครับผม
คนนั้นน้อยแบบน้อยๆแล้วคำพูดหลาย
เอาปู
อืม
จะไปอัดขวาเป็น นั้น
เอาค่ะท่านผู้ชม ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ มีสองมีศูนย์มีห้า
ปูธุดงค์
มีเจ็ด มีเก้า
กลางป่านะครับท่านผู้ชม
ค่ะท่านผู้ชม
สิบหกเดือนเจ็ดหกหก มาปูเนาะ เอาตัวไหนปู
นะ นะเอา
เจ็ดศูนย์สอง
สองศูนย์เจ็ดนี่แหละ เจ็ดศูนย์สองสองศูนย์เจ็ดนี่แหละ
ครับ
อืม ค่ะ ปู่เพิ่นแปลออกมาให้เป็น
เจ็ดศูนย์สอง
เจ็ดศูนย์สองค่ะ
ครับ
หกหกห้า หกห้า
และปูว่าคนไอ้คนมาบอกตัวไหนกับปู
เก้า เก้าศูนย์สาม
เก้าศูนย์สาม
ค่ะ
ครับยังอีกปูบัดนี่
เก้าศูนย์สามก็เขาเอาเงินมาให้ร้อยห้าบาท
อ๋อกับเขาเงินมาให้ร้อยห้าบาท นี่แล้วปูเนาะ นี่เลขฝันนะพี่น้องเด้อ เลขในขันน้ำมนต์ปูให้เอา
อ๋อไม่ใช่ร้อยสาม
ร้อยห้าบาทบ่แม่นหนึ่งศูนย์สามเด้นั่น
เอา พี่น้อง <laughs> ปูก็ว่าบอกร้อยห้าบาทเบาเท่าเขียนนี่
ร้อยสามบาท
นะครับผมสองตัวตัวไหนกับปู
อืม สองตัวเก้าห้า
อันนี้ศูนย์สองน้ำมาปู ศูนย์สองศูนย์เจ็ดน้ำบ่
บ่เอาไปแล้วศูนย์สองสองตัวบ่ต้องเลยศูนย์สอง
นี่บ่ปู
อืม นำนำก็ได้แต่หลายตัวพอด
ครับ ศูนย์สอง
นำไม่ได้นี่ละ ตั้งตัวตามไม่ได้แต่
ศูนย์สองเจ็ด
เก้าหาละ เก้าหา เชื่อมาเก้าหา
เก้าห้าปู่ว่า
เก้าห้าบ่ปูปูว่าไม่มีเอาท่านผู้ชม
ค่ะ
นะครับเก้าห้า
อยู่ในนี่แหละเพื่อนไปตีเอา
ตีเอา
ค่ะ
อืม
แต่ว่าปู่ตีเป็นเจ็ดศูนย์สอง
ศูนย์สอง
เก้าห้า
เอาศูนย์สองเจ็ดศูนย์ เก้าห้า ศูนย์ห้าบ่ปู
เอาเอาศูนย์หาก็ได้ไปไปนะ
อ่ะศูนย์ห้าตัวปูว่า
หาศูนย์
หาศูนย์หรือศูนย์ห้าปู
หาศูนย์
เอาหาศูนย์ปูว่า ปูว่าบ่อยากให้เขียนหลายได้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะอืม นะครับแค่นี้
ห้าสี่นะครับใจสี่ถือได้รถไหม
หกหาบ่ปู
ฮะ
หกหาน้ำบ่ หรือหรือซ้ำนี่พ่อ
ถ้ามีพอละ แค่ก็หาใจไปก็พอเราไม่ต้องไปหกหาแบบ เพียงแต่ก็หาก็พอละ
เก้าหากับพ่อมาปูว่าท่านผู้ชมพี่น้อง นะครับผม เน้นตัวนี้ปูว่าท่านผู้ชม สองตัวเน้นคู่ไหนปู
อืม บอกว่าหาศูนย์นะมั้ง
ตัวเก้านี่บ่ปู
เออ
ผมมาตัวนี้นี่ปูนี่ พี่น้องเอาปูว่าเน้นตัวเดิมนะครับเนาะ อันนี้เลขฝันปูว่ามีคนมาตะโกนบอกมีคนมาบอกเก้าศูนย์สามอันนี้ มีเพิ่นเอาเงินให้ร้อยห้าร้อยห้าบาทพี่น้อง ครับ ตอนเลขขันน้ำมนต์ปูนี่พี่น้อง นะครับเนาะ
นะหนาจะมาแต่นี่แต่มาแต่นี่
เอา
ทำมัน
เอาท่านผู้ชม
อืม อืม
นะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
โอ้เจ็ดสองศูนย์เจ็ดศูนย์สอง อันนี้ปูว่าผู้ใดมักหกหาก็จับเอาเด้อพี่น้องหกหาเก้าหานะครับเนาะ นี่ครับปูจับให้แค่เจ็ด สั่งลาบเลยบ่ปู
อืม
<laughs>
มามาลาบเนี่ย
จะได้สั่งลาบบ่ปู เอาท่านผู้ชม เขียนให้เพิ่นน้ำในปู
เอาแล้วแต่
ปูมัก
ค่ะแคปหน้าจอตามนี้เนาะค่ะหน้าทางขันน้ำมนต์ปู่ธุดงค์นะคะงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ อันนี้เป็นชุดขันน้ำมนต์เบิงอยู่ในนี้เนาะค่ะท่านใดที่บ่ชอบที่ปู่จับให้ก็ลองจับเบิงอยู่ในขันน้ำมนต์เนาะค่ะหรือว่าจะแปลเป็นตัวใดได้ตัวใดก็ลองพิจารณาเบิงเนาะค่ะ แล้วก็ปู่แปลออกมาให้เนาะค่ะเจ็ดศูนย์สองเนาะค่ะเก้าศูนย์สาม หนึ่งศูนย์ห้าเป็นเลขปู่ฝันเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็สองหกห้าเนาะค่ะสองตัวก็จะมีศูนย์สอง เจ็ดศูนย์ เก้าห้า ห้าศูนย์เนาะค่ะ ปูเน้นให้ที่หาศูนย์เนาะค่ะค่ะพิจารณาเบิ่งเผื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแม่หมูก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุขุสุขคนเด้อค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ